สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สี่เดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับผม วันนี้มาขอแก้มือนะครับนะ สูตรนี้นะ มาขอแก้มือเนาะ สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์นะ ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ไม่มีศูนย์มาสักนอยเลย นะ เมื่อวานนี้ก็มั่นใจด้วยนะ ขนาดมั่นใจก็ยังไม่มานะไม่มีศูนย์มาเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ มาขอแก้มือใหม่ หวยฮานอยนะครับ วันนี้สามนอยนะ นะสามนอยให้เจ็ดนะครับผม ขอให้มีเจ็ดมาเนาะก็จะมีเจ็ด หนึ่ง นะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้ามา กันนะครับเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้า เมื่อเมื่อวานนี้หลุดเนาะวันนี้ วันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเนาะ นะขอให้มีเจ็ดมาวันนี้ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี นะตัวเน้นเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ด เจ็ดห้ามา เจ็ดห้าเนาะ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย รอบที่เน้นนะขอเน้นเป็นปกตินะ ปกติกับ วี ไอ พี นะ พิเศษก็เผื่อไว้ด้วยนะครับผมนะ นี่แหละสามนอยวันนี้นะก็ ขอให้เข้าเนาะ ขอให้มีเลขเจ็ดมา สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วถ้าพี่ๆถูกใจแบบนี้เด่นตัวเดียวนะครับนะสามนอย เน้นๆให้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ